วิธีดูเหรียญเจริญพรบนเต็มองค์ตัวหนังสือโค้ง ปีพ.ศ. 2536 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จุดแรกให้ทุกท่านจดจำพิมพ์จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ได้ครับ จุดต่อมาให้ดูบริเวณผิวครับ ผิวจะต้องเรียบตึงเป็นลักษณะของธรรมชาติของผิวเหรียญ ผิวทั่วองค์พระจะเรียบตึงทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ พยายามดูธรรมชาติของเหรียญ จุดต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เชฟห่วงเหรียญ จดจำเชฟห่วงเหรียญให้ได้ครับ จุดต่อไปเป็นจุดที่สำคัญครับ บริเวณเข่าซ้ายของหลวงพ่อ จะมีเหมือนรอยตีนตะขาบ หรือรอยฟันปลาแบบนี้ครับ จุดนี้สำคัญเอาไว้พิจารณาได้นะครับ ต่อมาครับ ช่วงลำตัวระหว่างแขนจะมีเส้นขนแมวคมๆ1เส้นครับ จุดต่อไปให้ทุกท่านสังเกตที่ตัวอักษรครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งแบน บนผิวตัวหนังสือจะมีลักษณะเหมือนรอยก้นหอยครับ ลักษณะการแกะเหมือนรอยก้นหอย ต่อไปพลิกมาที่หลังเหรียญครับ จุดแรกที่ต้องดูครับ บริเวณนี้จะมีเนื้อเกิน และตรงใต้ห่วงเหรียญครับ จะมีลักษณะเหมือนรอยกลึงหรือรอยก้นหอย ตรงขอบเหรียญก็จะมีเหมือนกันครับ รอยกลึงรอยก้นหอยแบบนี้เลย มาครับ มาดูที่ตัวหนังสือด้านหลังครับ จะเป็นแท่งแบนแบบนี้เหมือนกันครับ แล้วก็บนผิวตัวหนังสือนะครับ จะสังเกตเหมือนรอยกลึง หรือรอยก้นหอย เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนแบบจ้ำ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 นะครับ บนผิวตัวหนังสือ นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ จุดนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ บริเวณตัวหอหีบจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับคำว่าวัดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยก้นหอยชัดเจนเลย จุดต่อไปเป็นจุดสำคัญครับ เป็นจุดพิจารณาจุดจ่ายตังค์ลักษณะของตัวตัดบริเวณ 6 นาฬิกาครับ จะมีบั้งนูนๆหนึ่งบั้งแบบนี้เลยครับ ทุกท่านจดจำบั้งหนึ่งบั้งนี้ไว้ให้ดีนะครับ เป็นจุดพิจารณาจุดจ่ายเงินได้ครับสำหรับวิธีการดูเหรียญเจริญพรบนเต็มองค์ตัวหนังสือโค้งปีพ.ศ. 2536 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับ พี่ๆเพื่อนๆทางบ้านครับ ใครมีรุ่นนี้ ผมยินดีรับเช่านะครับ หากต้องการปล่อยเช่านะครับ สามารถส่งรูปมาตรวจสอบได้ที่ทางไลน์ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ สวัสดีครับ